ครับสวัสดีครับพบกับอั้มอยู่กับป่าเช่นเคยนะทุกคน วันนี้เนี่ยผมก็ มาหานางเช่นเคยทุกคนนะแต่ผมเดินเข้าไปเมื่อกี้ละไม่เจอนางทุกคน นางเนี่ยหายไปไหนไม่รู้นะ น้องแบ๊วก็ไม่ได้มากับผมนะทุกคนติดติดธุระอีกอีกแล้วนะ ก็เมื่อก่อนน่ะน้องแบ๊วก็ ไปไปทำงานทุกคน ก็เลยไม่ได้มากับผม กะว่า พรุ่งพรุ่งนี้หรือวันอื่นน่ะจะพาน้องแบ๊วมานะ ก็วันนี้ก็มีโอกาสพาน้องแบ๊วมาแต่น้องแบ๊วเนี่ย แบบมีงานเร่งด่วนนะต้องรีบกลับไปทำงานทุกคนนะ ผมก็มาหานางหาไม่เจอทุกคน หาทั่วบ้านแล้วนะยังไม่เจอนะ ผมผมก็นะก็จะว่าจะเดินไป เดินไป บนวัดทุกคนนะ ไม่รู้ว่าจะเจอนางหรือไม่เจอหรือจะเจออะไรเปล่าไม่รู้ทุกคน ผมน่า มีความกังวลอยู่นะ ว่านางเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า แต่ที่ผมไปเมื่อกี้นะผมได้ วางของวางขนมไว้ให้นางทุกคน บางทีอะนางก็อาจซ่อนผมหรือแอบผมก็ได้นะ บางทีอะนางอาจกลัว กลัวผมหรือเปล่า แต่ผมเนี่ยตะโกนเรียก หาทั่วทุกคนไม่เจอนะคน แต่ผมนะจะไปตามหานางอีกทีนะคน ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะ โอ้ ดีนะที่น้องแบลไม่มาทุกคน เพราะว่า นางเนี่ยน่าจะ ไม่ไปน่าจะ ไปไม่ได้ไกลทุกคน น่าไปน่าจะไปเดินเล่นแถวนี้หรือเปล่า ช่วงนี้คนก็เดินเยอะเลยนางก็น่าจะ ไม่กล้าออกมา เดี๋ยวผมจะสลับกล้องหน้านะสำรวจ บ้านต่อจากคลิปที่แล้วนะทุกคน นะครับทุกคน ว่านางน่าน่าจะหายไปไม่ไกลหรอกมั้ง น่าจะอยู่แถวแถวนั้นทุกคน แต่ว่าคงกลับมาแหละมั้ง พูดที่ผมพูดอย่างเงี้ยผมไม่ได้แบบ อะไรเลยอะไรเลยนะทุกคนจะเข้าใจผิดนะ ไอ้ความรู้ผู้ชายแบบ แบบไม่ใช่ผู้หญิงเหมือนกันนะไม่ค่อยเข้าใจทุกคนแต่ผมเข้าใจนางแหละนางก็อาจอาจจะกลัวมั้งแหละ แต่ผมก็พยายามใส่ชุดตัวเดิมนะ ตอนแรกผมคิดไว้แหละ นางจำได้หรือเปล่าแล้วใส่ชุดตัวใหม่นะ ผมเลยใส่ชุดตัวเก่านะ แต่นางไปบ้านโล่งโจ้งเลยคน เดี๋ยวค่อยมาวันใหม่นะ ข้างบนนี้ผมก็ไม่ได้มาดูทุกคน ทุกคน มีพระอยู่นะ มีพระอยู่อุ้ย ดู เดี๋ยวผมนะขอกลับพระก่อนนะ ไปทุกคน ผมได้กลับพระทั้งสององค์แล้วนะคนนะ คนคนดู ทั้งสององค์นะ นะนะ โอ้ ของเนี่ยเละเละหมดเลยหมดเลยนะคนนะ โอ้ มีลังนะแล้วตอนเนี้ย ลมก็เย็นมากเลยทุกคนโอ้โหลมพัดมาที ต้นไม้ล้มทุกคน โอ้โหทับทับบ้านเลยนะ ไปทุกคน เวลานะจะไปสำรวจ จะไปสำรวจต่อนะ เดี๋ยวผมจะพาพี่ไป โบสถ์ทุกคน โบสถ์ที่เนี่ยเคยแบบสูงอยู่นะทุกคนนะสองชั้นนะ แต่มันยังจะเสร็จเสร็จจะไม่สมบูรณ์ทุกคน อยู่ห้องน้ำ นี่ห้องน้ำนี่ก็ยังพอใช้ได้อยู่นะคนนะแต่น้ำยังไม่มีนะคน เพราะว่าผมต้องพานางมา ต้องมาบอกนางนะว่า ถ้าจะอุระอุจจาระก็มาทางนี้นะ ให้เดินตรงมานะ ก็ห่างไม่ไกลด้วย นู่นอยู่นะก็พอสมควรอยู่ ประมาณสิบเมตรได้นะ อืม นั่นทุกคน โอ้โห รกจัดเลยทุกคนนะล้างจัดเลย โอ้โหปวดขึ้นเลยทุกคน อืมกล้องสั้นใจเลยทุกคน ขออภัยด้วยนะทุกคนนะ อืมไม่ต้องขึ้น อันนี้ก็จะเป็นชั้นสองนะทุกคน ชั้นสองเลยนะ เราจะขึ้นมานะ บรรยากาศทุกคน เดี๋ยวบ้านหลังนี้เดี๋ยวผมจะไปมาพี่ไปสำรวจอีกรอบนึงนะเอ้ยไม่ใช่อีกรอบดิ พาสำรวจบ้านหลังนี้ให้พี่ๆได้รับชมนะทุกคน ผมก็ไม่รู้ว่าอุ้ย อะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย คน บริเวณนี้อุ้ย ผมขึ้นมาเมื่อกี้ไม่เห็นทุกคนนะ ผมมีเสียงแบบ โยนมาปุ๊บแล้วมีเสียงวิ่งทุกคน มันมีเสียงคน เฮ้ย ใจหายแวบเลยคน เห็นเสียงอะไรไม่รู้คนโอ้โห ใจผมหายแวบเลย ขนลุกหมดเลยคน โอ้โห สุดยอดจัดเลยนะ ผมว่าน่าจะ เอาละมันเริ่ม มันมีตัวจะมา หาผมทุกคนนะ เดี๋ยวผมนะจะไปถ่ายบ้านหลังนั้นให้พี่ๆดูนะเดี๋ยวผมจะไปตั้งหลักตรงนั้นนะคนนะ แต่ยืนบนเนี้ยคงไม่รอดทุกคนพอลงไปเนี่ย อาจมีขาหักได้ทุกคนนะ ว่ามันน่าจะ เดิน ไปไหนไม่รู้นะ มันจะลงไปก่อน ที่เสียงตรงนี้เลยนะคนไม่มีเลย เสียงอะไรวะ ทุกคน ผมไปหลังผมไปไหว้พระนะไม่มีอะไรนะแต่พอมาโบสถ์หลังเนี้ยโอ้โห ใครปาอะไรวะ ไม่ได้การนะคุณต้องรีบไปบ้านหลังนะไปตั้งหลักก่อนนะ มีไฟคน มันตามไม่หยุดเลยคน ผมไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรนะ ผมขอพักผมผมนะขอพักตรงนี้ก่อนนะคุณ ไปคุณ เมื่อกี้ผมก็เลยนั่งพักนะ เจอตัวอะไรไม่รู้ทุกคน เสียงนะตามเข้ามาติดๆเลยนะ บ้านหลังเนี้ยโอ้โห รกจัดเหมือนเดิม พอไม่มีพอไม่มีแบบสะอาดสะอาดสะอาดเลยนะ มีห้องน้ำ มีห้องพักด้วยนะ คือผมพักแล้วก็เหมือนจะได้ยินเสียงเดิน ใกล้นะผมเลยถ่ายวิดีโอรอบๆบ้านเฮ้ย
มึงเป็นใคร ฮะ
โอ้ยทุกคน เสือสมิง จะบ้าแล้ว ไม่ได้การนะคุณ อย่าเข้ามานะ
มึงต้องเป็นหาอะไรกับกู
เฮ้ย ผมต้อง คอยลังมัน คนนี้มีนาคมนะ เข้ามาดิ เข้ามาดิ ผมจะปามีดมัน ผมจะอ้อม ทุกคนจะอ้อมล่างไว้ทุกคนนะ มีนาคมนะ แต่ ผม พอตามอาคมได้อยู่นะผีจำปาให้ผมมาอยู่นะทุกคน เดี๋ยวผมนะ จะไปแล้วนะ ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนทุกคน เฮ้ย หายไปไหนแล้ว มันหายไปไหนคน หลังว่า เฮ้ย เข้ามาดิตัด มือเจอฤทธิ์ของ มีอาคมนี้แน่ อิวิตังอิวิตัง อิวิตังอิวิตังกนังสังฆัง วิวิโงกังสังฆสะ อุ้ย มึงเป็นไงล่ะมึงห้าวกูนะใช่ไหม ไปดิ ไปเลยนะ ไอ้สมิง ฟังคนนะ เฮ้ย ขอโทษ เนี่ยเหนื่อยมากเลยนะ ดีนะที่ผมน่ะผมมีของ ผียมป่าที่ให้ผมมานะ ตอนแรกนะผม ผมนึกว่าผมลืมหยิบไว้นะคนแต่ ในกระเป๋าผมเนี่ย มีเฉยเลยนะทุกคนนะไม่รู้ว่ามาจากไหนนะ ไอตอนที่ผมออกมาจากบ้านนะผมก็ไม่รู้ว่าผมหยิบมาตอนไหนทุกคนอยู่เดี๋ยวก็อยู่ในกระเป๋าผมแล้วนะ มีนะค่อนข้างขึ้นแบบ ขึ้นสนิมทุกคนแต่เนี่ยวิชายังใช้ได้เหมือนเดิมทุกคนนะ เจอเมื่อกี้นะโอ้โห หัวใจวายทุกคน ผมนะผมอ่ะจะเป็นอาหารทุกคนนะ ไม่รู้ว่าไม่นึกว่าผมจะเอามีดมาอยู่ในกระเป๋าทุกคน โห เกิดเป็นอาหารของมันแล้วทุกคนนะ ว่าหญิงสาวหญิงสาวที่ผมเจอเนี่ย ผมว่าต้อง ย้ายที่ที่อยู่แล้วแหละ เดี๋ยวไอ้เสือเสือตัวเนี้ยมันไปกินนะแต่ตอนเนี้ยมันยังไปกินไม่ได้ทุกคน มันโดนผมเนี่ย โดนมีอาคมมันไปส่องทีนะน่าจะ อับน่าจะเลือดอับอยู่ทุกคนนะ น่าจะเจ็บหนักทุกคนนะ ครับถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ให้ผม แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับไปครับ